ร่วมฟาดข่าวโดยซุปเปอร์กาแฟภารกิจลับลุ้นทอง100 วันรวยเป็นล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาดข่าวบันเทิง
ฟาดข่าวบันเทิง
ฟาดข่าวบันเทิงฟาดทุกประเด็นที่เป็นข่าวค่ะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นี่แหละบ่าย3 โมงตรงจนถึงบ่าย3 โมงครึ่งเป็นรายการสดนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ
Facebook ของเรานะครับมี 2 อันนะครับข่าว Workpoint 23 นะครับ อีกอันนะฮะ Workpoint Entertainment ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าววงการบันเทิงนะครับ
หรือว่าอาจจะมาคุยกันก็ได้ว่าตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรฝนตกน้ำท่วมไหมคุยกับเราได้เลยทุกเรื่องไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องบันเทิงก็ได้ หรือบันเทิงก็ดี
ครับ ถูกต้องและช่วงนี้นะหลายๆคนใหม่เป็น long weekend หลายๆคนไปต่างจังหวัดขับรถขับลาดีๆนะผู้ชมแล้วตอนนี้ฝนตกด้วย
ค่ะ ใช่เนี่ยขณะที่เราอ่านข่าวอยู่นะครึ้มครึ้มครึ้มมาเลย
นะ
ฟ้าร้องฟ้าแลบกันเลยอะ
ครับ
ต้องบอกว่าอันนี้นี่เป็นเรื่องน่ายินดีค่ะฟาดข่าวแรกของเรานะคะเป็นเรื่องน่ายินดีของคุณแก้มกวินตรานั่นเองซึ่งล่าสุดนะคะเขาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะท้องลูกคนแรกค่ะ
อุ้ย
ตอนที่รู้เนี่ยก็คือ5 เดือนแล้วเนื่องจากว่ามีนักข่าวท่านหนึ่งแหละเขาก็บุกไปที่กองละครกองหนึ่งและกันที่คุณแก้มเนี่ยเขาไปเล่นอยู่แล้วปรากฏว่านักข่าวท่านนั้นเนี่ยเขาก็ไปแอบเห็นว่าเอ๊ะคุณแก้มเนี่ยทำไมแบบจับท้องลูบท้องอยู่บ่อยๆ
ครับ ครับ
ก็เลยสงสัยก็เลยไปถามแล้วคุณแก้มเขาก็เลยเพิ่งเปิดออกมาบอกว่าเนี่ยเขาท้องนะท้อง5 เดือน